สบายดีสบายดีกันเมิดทุกคนเด้อตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่มาพบกับซองของลี่สาวลาวล้องชานอีกแล้วเนาะ ซึ่งคลิปนี้น้องลี่กะเป็นคลิปที่น้องลี่ดีใจแฮงเนาะทุกคน ซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้อ่าให้เงินสนับสนุนแก่น้องลี่เนาะซึ่งอ่าก่อนอ่า หลังจากที่น้องลี่ได้ลงคลิป ซื้อหวยไทยไปเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆคนเนาะที่เพิ่นได้ซื้อนำแต่บ่ถูกเนาะหวยของน้องลี่ซื้อบ่ถูกก็บ่เป็นหยังเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะผู้ใหญ่ใจดีผู้หนึ่งเนาะเพิ่นได้ซื้อหวยไทย แล้วเพิ่นถูกเนาะแล้วเพิ่นก็อ่าก่อนเพิ่นก่อนสิเลขหวยสิออกหั้นเพิ่นก็ได้ส่งมาให้น้องลี่เนาะว่าอ่าให้ซื้อโซให้ซื้อตัวนี้เน้นตัวนี้ตัวเดียวสิเนาะแต่ว่าน้องลี่บ่ได้ซื้อซื้อบ่ได้เนาะเพราะว่า หวยของอยู่ลาวหั้นนะมันเต็ม เขาเจ้าอั้นหมดแล้วบ่น้องลี่ก็บ่ได้ซื้อแล้วบัดนี้ทีนี้หวยออกมาเนาะหวยออกมาละเพิ่นก็ถูกเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ถูกแล้วเพิ่นก็ส่งมาหาน้องลี่ถูกบ่เนาะเพราะว่าเพิ่นได้ส่งเลขมาให้น้องลี่เนาะเพิ่นก็ได้ถามน้องลี่มาว่าถูกบ่เพราะว่าเพิ่นอั่นได้ส่งเลขมาให้น้องลี่เนาะแล้วน้องลี่ก็ตอบว่าบ่ถูกเพราะว่ามันซื้อบ่ได้เนาะแล้วเพิ่นหั้นถูกเนาะถูกน้อยนึง เนาะแล้วเพิ่นก็อ่าได้ส่งเงินมาให้น้องลี่เนาะเพิ่นก็อยากช่วยน้องลี่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะเป็นเงินลาวก็ ประมาณ อ่า ห้าแสนกีบเนาะน้องลี่ได้ไปเอามาแล้วเนาะได้ห้าแสนกีบเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องลี่เอาให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้น้องลี่ได้รับเงินแล้วเด้อซึ่งเพิ่นก็ได้เอาให้น้องลี่ในมือเดียวกับมือที่เลขออกเลยเนาะวันที่สิบ หกเนาะวันที่สิบหกมื้อนี้แหละเนาะเพิ่นได้อันเลขออกแล้วเพิ่นก็ได้แชทหาน้องลี่แล้วก็ น้องลี่ว่าบ่ถูกแล้วเพิ่นก็โอนให้เลยเนาะน้องลี่ก็ได้ไปเอาอยู่อัน บ่อนที่เขาเจ้ารับเอาเงินมาแต่ไทยแล้วเนาะตอนนี้น้องลี่ได้รับเงินมาจากเพิ่นแล้วเนาะนี่ เป็นจำนวนเงินห้าแสนกีบเนาะทุกคน อ่ะน้องลี่กะ อ่า น้องลี่ก็ได้ไปเอามาเรียบร้อยแล้วเนาะได้รับเงินจากผู้ใหญ่ใจดีเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเวลาเราไปเอาเพิ่นก็จะมีใบอันนี้ให้เนาะ มีใบอันนี้ให้ เนาะแตกต่างจากใบที่ได้เงินจาก ยู เอส เอ เนาะอยู่ไทยฝากมาแต่ไทยก็ได้ตัวนี้เนาะทุกคนเนาะเพิ่นจะเขียนใบนี้ให้เนาะกะน้องลี่ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องลี่เนาะเพิ่นก็ให้น้องลี่ไปซื้ออ่า ซื้อขนมกินเนาะเพิ่นว่าอ่าค่าเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อให้น้องลี่หันไปซื้อขนมซื้ออิหยังกินก็แล้วแต่น้องลี่เนาะเพิ่นก็บอกแนวนั้นเนาะซึ่งน้องลี่ได้ไปซื้ออันนี้มาทุกคน น้องลี่ไปเอาเงินแล้วน้องลี่ซื้ออันนี้มานี่ นี่ เป็นไก่จ้อห้าดาวนะทุกคน เป็นไก่จ้อห้าดาวของประเทศไทยเนาะซึ่งน้องลี่บ่เคยกินจักเทื่อเนาะทุกคนเห็นแต่ยังน้อยเนาะเห็นอันเพิ่นโฆษณาไก่จ้อห้าดาวอยู่โทรทัศน์เนาะว่าคนหั้นกำลังสิเป็นลมบ่หรือว่าอีหยังสักอย่างเนาะแล้วเอาไก่จ้อทอดนี้ไปให้กินแล้วฟื้นหั้นเนาะซึ่งน้องลี่ก็หากก็เห็นครั้งแรกเนาะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกที่น้องลี่เห็นแบบนี้เนาะแบบเห็นซื่อๆแต่ยังบ่ทันได้กินเนาะเห็นแต่ข้างนอกเนาะแต่ก็มีอยู่เนาะแบบมีอยู่ลาวหั้นน่ะแต่มันเป็นเพียงลูกชิ้นธรรมดาเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบประเภทลูกชิ้นบ่เนาะไก่จ้อนี่ไก่จ้อของแท้เนาะไก่จ้อห้าดาวเลยนะทุกคน น้องลี่ก็สิเฮ็ดกินมื้อแลงนี้แหละเนาะซึ่งเงินจำนวนนี้เงินจำนวนที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ฝากมาช่วยอ่าให้น้องลี่นี้เพิ่นน้องลี่ก็ได้ไปซื้ออันนี้มาเนาะอันนี้ก็ราคา สิบแปดพันกีบเนาะเป็นเงินไทยก็ประมาณอ่าประมาณแปดสิบบาทบ่เนาะน่าจะมาประมาณแปดสิบเก้าสิบบาทนี่แหละเนาะก็ถือว่าแพงอยู่เนาะสำหรับน้องลี่ <laughs> ก็เฮาก็ได้กินแล้วเนาะนี่เป็นเทื่อยังบ่ทันได้กินเนาะเฮาก็ได้ซื้อมาแล้วเนาะทุกคนน้องลี่ก็ต้องขอขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อถ้าเพิ่นบ่ฝากเงินมาให้เฮาเฮาก็บ่ได้ไปซื้ออันนี้มากินเนาะน้องลี่ได้ซื้อไก่จ้อห้าดาวถุงนึงแล้วก็ได้ซื้ออ่าอะโวคาโดเนาะอะโวคาโดโลนึงเนาะเพราะว่าซื้อมาให้แม่บางกินเนาะกินเพื่อสุขภาพเนาะอะโวคาโดหั้นน้องลี่ก็มักอยู่เนาะเพราะว่ามันบ่มีรสหวานแล้วก็แบบรสชาติมันก็บ่หวานเนาะมันเป็นซื่อๆอยู่เนาะแต่ว่าแซ่บเนาะน้องลี่ก็มักเนาะโลอันนั้นก็โลสิบแปดพันกีบเนาะโลสิบแปดพันกีบเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่สิบบาทนี่บ่เนาะเพราะว่าช่วงนี้เงินเรทค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็น้องลี่ก็ได้ซื้ออันนั้นมาแล้วก็ได้ซื้ออ่าเห็ดเนาะซื้อเห็ดจำนวนเงิน สิบพันกีบเนาะ สิบพันกีบซื้อเห็ดมาไว้แกงกินแลงเนาะน้องลี่ก็ใช้เงินของผู้ใหญ่ใจดีนี้เนาะเพื่ออ่าซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็สิใช้เงินจำนวนนี้ไว้ใส่น้ำมันรถไปถ่ายคลิปเนาะถ้ามื้อใดน้องลี่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่บ่อนไกลๆเนาะซึ่งก็อาจจะมีมีแผนไปอยู่เนาะเพราะว่าอยากไปเบิ่งอันทางฝั่งไทยเนาะคืออยู่ลาวหั้นมีจุดที่เบิ่งทางฝั่งไทยได้เนาะน้องลี่ก็อยากไปเบิ่งเนาะมื้อหน้าตุนน้องลี่ก็สิใช้เงินตัวนี้แหน่เนาะเพื่อเดินทางเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าถ้าโอกาสดีก็เนาะน้องลี่จึงสิไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้หั้นอ่าอยู่เรือนค่อนข้างว่ามีปัญหาหน่อยนึงเนาะก็ละก็เลยว่าบ่ได้ไปออกไปถ่ายคลิปอยู่บ่อนอื่นเนาะก็มีแต่ถ่ายคลิปอยู่เรือนคิดคอนเทนต์อยู่เรือนแล้วก็แบบ เฮ็ดคลิปธรรมดาทั่วไปหั้นนะ จั่งใดน้องลี่ก็ฝากทุกคนติดตามน้องลี่เด้อ เพื่อให้น้องลี่เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ แล้วก็แบบซึ่งถ้ามีอันใดผิดพลาดน้องลี่ก็ขอโทษขออภัยไปเนาะ การเว้าเราก็อาจจะยังบ่ทันดีเทื่อเนาะ เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันอ่าเก่งเนาะ แบบเฮ็ดมาได้สักพักหนึ่งก็อ่าเราก็ได้พัฒนามาส่ำนี้ หรือว่าเว้าอาจจะยังบ่ทันคล่องแคล่วดีเนาะ ส่ำอ่าอาจถ้าเทียบใส่คนอื่นก็ยังบ่ดีเลย เพราะว่าเราก็ยังบ่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้แด่เนาะ แล้วก็แบบเราก็ใช้ความพยายามเอาเนาะ แล้วก็เพราะว่าเราอยากเฮ็ดเด้เนาะ เรามักในสิ่งนี้ แล้วเราก็อยากเฮ็ดอยากพยายามเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ถ้าไผมีอันใดตำหนิติเตือนก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อเด้อ โอเค น้องลี่กะท้ายคลิปนี้น้องลี่กะขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้น้องลี่เนาะ เพิ่นบอกให้น้องลี่หั้นเอาไปซื้อขนมกินเนาะ แต่ว่าน้องลี่หั้นอยากกินอยู่เนาะขนม แต่ว่าอดเอาเนาะ ซื้อแต่สิ่งที่มันจำเป็น ขนมก็แบบมีแต่ซื้อให้หลานๆกินเนาะ เพราะว่าน้องลี่ใหญ่แล้ว มีแต่ซื้ออ่าแบ่งเงินซื้อของกินชีวิตประจำวันเนาะ ซื้อกินไปวันๆ แล้วก็อ่าเอาไว้ไปถ่ายคลิปคือที่น้องลี่บอกหั้นแหละเนาะ อ่าสาเหตุที่เอาไว้ซื้อกินนั่นก็ญ้อนว่าเรือนน้องลี่บ่มีคนไปซอกอยู่หากินแล้วเนาะ เพราะว่าพ่อก็เฒ่าแล้ว แล้วก็อยู่นำพ่อกับแม่ก็มีแต่น้องลี่ น้องลี่ก็ใช้เวลาถ่ายคลิปเนาะ ถ้าสิไปซอกป่าก็ซอกบ่เป็นเนาะ เพราะว่าบ่เคยได้ไปเนาะ แล้วก็เงินจำนวนนี้ก็สิแบ่งให้แม่บางแด่เนาะน้อยหนึ่ง ให้พ่อน้อยหนึ่ง ซื้อยาสูบยาควันเนาะ แล้วก็ให้น้องลี่เป็นค่าเดินทางแด่เนาะ แล้วก็ประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็เอาไว้แบบใช้จ่ายเวลาจำเป็นยามเจ็บยามป่วยเนาะ เพราะว่าเราบ่รู้เด้เนาะว่าเราสิเจ็บมื้อใดสิเป็นมื้อใดเนาะ อันนั้นก็บ่อยากให้มาใกล้เลยเนาะ ซึ่งเราก็ปราศจากบ่ได้เนาะ เราก็เลยว่าแบ่งไว้เนาะ แบ่งไว้กินแด่ แบ่งไว้จ่ายแด่จำนวนหนึ่งเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดระบาดเนาะ ทุกคนก็ไปหาเงินบ่ได้เนาะ ส่วนหลายก็อาอาศัยโชคแม่นบ่ เพราะว่าคนซื้อหวยก็หวังอยากถูกเนาะ ก็ถ้าไผได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนถูกเลขถูกหวยหลายๆเด้อ แบบรางวัลที่หนึ่งก็แฮ่งดีเนาะ ทางฝั่งไทยพู้นก็ขอให้ถูกหลายๆเด้อ เพราะว่าอยู่ทางพู้นมีใบหวยขายค่อนข้างหลายเนาะ อยู่ลาวนี้มีแน่น้อยหนึ่งเนาะ ก็ถ้าไผถูกก็ยินดีนำเนาะ แล้วก็ก็ขอให้ทุกคนลดหลุดพ้นจากพยาธิโควิดเด้อ ถ้าไผได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะ ขอให้หลุดพ้นไปหมดทุกคนเลยเนาะ แล้วน้องลี่ก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้น้องลี่เฮ็ดให้น้องลี่ได้กินไก่จ๊อฝั่งไทยครั้งแรกเนาะ แล้วก็ ขอให้เพิ่นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งครอบครัวญาติพี่น้องเด้อแล้วก็ขอให้ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งในงวดต่อไปงวดวันที่หนึ่งเดือนหน้าเนาะก็ขอให้ถูกอีกเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงหมดทุกครอบครัวญาติพี่น้องเลยเด้อแล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะน้องลี่ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเงินทองไหลมาเทมาเด้อโอเค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่เด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวสิไปแต่งกินทอดไก่จอกินก่อนเนาะไก่จอห้าดาว ไก่จ้อต้นตำรับนะ เดี๋ยวสิไปทอดอันนี้กินก่อนเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย